หนึ่ง โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้มาพบกับผมนะครับ Yahoo Gamer หรือ แอล เค ซี นั่นเองนะครับผมกับเกม Minecraft นะครับผมแล้วก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟสนุกสนุกนะครับผมแต่ว่าเขากำลังปรับปรุงอยู่แต่สนุกแน่นอนครับผม แต่นี้อยู่ในช่วงปรับปรุงครั้งใหญ่เนื่องจากอาจจะมีคนมาเกรียนเซิร์ฟหรือเซิร์ฟไม่สวยนะครับผมก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟไว้แค่นี้ครับผมก็ ถ้าจะ ถ้ามันปรับปรุงเสร็จเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูนะครับผมว่าไอเซิร์ฟเนี้ยมันสนุกตรงไหนนะครับผมก็ ขอฝากไว้แค่นี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟ minecraft ศูนย์จุดสิบสาม นะครับผมก็ อย่าลืมมาเล่นกันด้วยนะครับผมเป็นเซิร์ฟที่สนุกนะครับผมแต่ว่าเขาโปรโมท เขาไม่ค่อยมีคนโปรโมทแค่นั้นแหละผมโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเอา ไอ พี เซิร์ฟไว้ใต้คลิปนะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมครับผมบ๊ายบายครับผม